สวสมชายเผยรวบรวมชื่อ เก้าสิบเอ็ด สวเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลเศรษฐาได้แล้ว นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาโพสต์เฟซบุ๊กรวบรวมรายชื่อครบ เก้าสิบเอ็ด สวเพื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เกิน หนึ่งในสาม หรือ แปดสิบสี่ คน โดยไม่มีการลงมติ วันที่ สิบหก มกราคม นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาโพสต์เฟซบุ๊กรวบรวมรายชื่อครบ เก้าสิบเอ็ด สวเพื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เกิน หนึ่งในสาม หรือ แปดสิบสี่ คน โดยไม่มีการลงมติ เก้าสิบเอ็ด สวรวบรวมรายชื่อเพื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไป โดยไม่ลงมติเกิน หนึ่งในสาม หรือ แปดสิบสี่ คนแล้ว และในวันนี้จะมีสวบางส่วนทยอยลงลายมือชื่อเพิ่มเติมอีกก่อน จะยื่นต่อประธานวุฒิสภาเพื่อให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมาชี้แจงต่อที่ประชุมวุฒิสภาโดยเร็วต่อไป ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนสมาชิกทั้งหมด เท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภามีสิทธิ์เข้าชื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไป ในวุฒิสภาเพื่อให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริง หรือชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน โดยไม่มีการลงมติ